โลกใบนี้ของเราอะค่ะที่เราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้เป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องการอะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในความคิดของเรา ทุกความคิดอะมันจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อเราเอาสิ่งนั้นอะมาลงมือทำให้เกิดขึ้นเราอะมักเอาสิ่งที่เราคิดอะมาคิดคิดคิดโดยที่เราไม่ได้ลงมือทำบางครั้งเรื่องที่อยากจะทำก็ถูกล้มเลิกไปขณะที่เราแค่คิดบางครั้งอะยังไม่ได้ลงมือทำเลยอะก็ถูกล้มเลิกหรือว่าถูกยกเลิกไปก่อนก่อนที่เราจะเอามาลงมือทำบางอย่างในชีวิตของเราอะเรามองเห็นปัญหามองเห็นปัญหาไปก่อนแล้วอะว่าไอ้สิ่งนี้ถ้าเราจะทำอะมันต้องเกิดสิ่งนี้แน่ๆเลยอะอย่างในชีวิตของเราอะไม่ใช่เรื่องบังเอิญหมายความว่าไม่ว่าวันนี้เราจะเจออะไรเรื่องทุกเรื่องมาจากการดึงดูดด้วยตัวเราเองถามว่าเราดึงดูดยังไงอะอะไรที่ทำให้เราดึงดูดสิ่งนั้นมาทุกคนรู้ไหมคะว่าอะไรนั่นก็คือความคิดทุกคนความคิดอะเป็นตัวดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเข้ามาในในชีวิตของเรา เพราะว่าความคิดมันมีพลังงาน พลังงานทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบในตัวเราวันนี้ที่เราบอกว่าทำไมเราต้องเจอสิ่งนี้มันเกิดจากความคิดของเราเป็นตัวนำพาสิ่งนั้นมาที่ครูบอกว่าไอ้ทุกอย่างในมันโลกใบนี้ไม่มีความบังเอิญหมายความว่าไม่ว่าวันนี้เราจะรู้สึกว่าเราอ่ะขายของไม่ดีมันเกิดจากความคิดของเราก่อนทุกคนวันนี้เรารู้สึกว่าเราไลฟ์สดไม่มีคนดูมันเกิดจากความคิดของเราก่อนเวลาเราเจออะไรอ่ะหนึ่งสิ่งอ่ะเรามักไม่โทษตัวเองเรามักโทษคนอื่นก่อน เรามักโทษเหตุการณ์อื่นก่อนเรามักมองข้ามความผิดที่ตัวเองทำและพอเราพอเรามองเห็นความผิดของคนอื่นก่อนอะเราโทษคนอื่นก่อนอะมันก็เลยเกิดการไม่มีการปรับปรุงตัวเองไม่มีการพัฒนาตัวเองเพราะว่าเรามองว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในวันเนี้ยเราไม่ใช่คนผิด มันเป็นสิ่งที่คนอื่นอะทำให้เราอะเกิดสิ่งนี้มันเลยทำให้เราไม่ได้สิ่งนั้นชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเราไม่สามารถให้กับคนอื่นอ่ะได้เข้าใจตัวเราได้ทุกเรื่อง มันเลยเกิดปัญหาในเรื่องของความทุกข์ว่าเราเองเลยมีความทุกข์กับการใช้ชีวิตเรื่องทุกเรื่องในชีวิตอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากเจอ แต่บางครั้งเราก็ต้องเจอ เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกอย่างมันเป็นพลังงานเราดึงดูดสิ่งนั้นมาด้วยการเป็นของเราทุกคนเคยเห็นแม่เหล็กไหมคะแม่เหล็กมักดึงดูดเหล็กไม่ดึงดูดไม้ก็เหมือนกับว่าสิ่งเหมือนกันดึงดูดเข้าหากันกฎแรงดูดก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นว่าสิ่งเหมือนกันดึงดูดเข้าหากันแต่หลายครั้งที่เราอะค่ะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอะเรานำพามาในชีวิตเราสิ่งที่เราเป็นอะบางคนมองไม่เห็นว่าเราเป็นสิ่งนี้ก็เลยคิดว่าไอ้สิ่งที่เราเจออะไม่ควรที่จะเจอ เราจะได้พบเจอสิ่งที่เราเป็น